สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าครับ <laughs> มายกสะดุ้งคือเก่าครับมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าเจ้าของยังบ่ทันได้ยกอยู่ ปลาบ่ค่อยถืก <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนำแหน่ <laughs> ช่องน้อยๆ น้ำกำลังขึ้นเนาะครับ วันนี้ก็ได้ แต่ว่าปลายังบ่ทันได้วิ่งอยู่ รอติดตามว่ามันสิถืกบ่ ถ้ายามมันถืกผมก็ไปยกเลยครับเนี่ยนะ บ่ถืกก็ ยก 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 โอ้ย กระโดดบ่ครับ มันก็นี่เห็นบ่ โอ้ย บ่ทันจ้อย โอ้ ปลาขาวตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่รู้ว่าเห็นบ่ในกล้องมันก็นี่ มันกระโดด ปลากระโดดดงแล้วมันก็นี่ น้ำกำลังขึ้นครับ เบิ่งกระแสน้ำ เสี้ยวเสี้ยวเนี่ย แฮงหลายครับ นี่ลุ้นดอกนี่อีกว่าสิถืกบ่ บ่ถืกครับผม รอลุ้นรอชมหน่อยเด้อครับผม ว่าสิหมานบ่ <laughs> เรียบร้อยทุกคน รู้ว่าเห็นบ่นะ ปลาอีเป๋ครับ อุ้ย นี่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง เอา เก็บใส่กระสังไว้ ก้มๆ เงยๆ นะกล้องก็ได้ เอาจนกว่ามันสิได้พุ้นละ เปิดกล้องก็มาเลยนี่ตัวแรก ตัวบักใหญ่ อ๊บ โอ้โห ตัวที่สอง ว้าว คักคักคักครับทุกคน คัก โอ้ ปลาอีเป๋ครับผม นี่ครับผม เก็บนั่นนี่นะ เก็บอย่างเดียวเฮา ยกมาเฮิงเติบแล้วทุกคน <laughs> ได้ปลาสองตัวนึง แต่ว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆ อยู่ ลุ้นไปเรื่อยๆ เนาะครับ ว่าสิเป็นแนวใดมาเนี่ย ขอบคุณเด้อครับสำหรับ 10,000 วิว ผมก็บ่เคยได้ 10,000 วิวจักเทื่อ หั้นเด้ ถืกแล้วครับ โอ้ เอา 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 เดี๋ยวผมไปตักก่อน นี่ครับผม ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่งครับ นี่เนาะครับผม ปลาขาวเนาะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ 10,000 วิว ผมก็บ่เคยได้ยอดชม 10,000 วิวจักเทื่อ ตัวหนึ่งทุกคน ปลาอีเป๋ครับ โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งนี่ เอา ตักยากเลย นี่ <laughs> ติดเราเสร็จเรา เก็บเลยครับผม ตึกเรื่อยๆ ก็บาดละโตก็ยังดีนะครับ อันนี้มันห่างเหิงๆ นะครับ เพื่อสิได้ตัวหนึ่งบ่แม่นง่ายเด้ ยกจนเมื่อย แต่ก็คุ้มค่าอยู่เด้อครับ ถืกแต่ละเทื่อก็ตัวใหญ่เนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ก็คุ้มค่า ถืกก็ได้ ทุกคน ทุกคน โอ้ ห่างหายมาโดนทุกคน <laughs> ปลาหยังบุนี่ เบิ่งแล้วคือสิบ่แม่นปลาขาวดอกครับนี่ ตัวใหญ่เด้อครับนี่ ห่างหายมาดนนะครับ โอ้ บ่แม่นปลาขาวเด้อครับนี่ ปลาอีสังบุนี่ ปลานกเขาหรือปลาไทยบุนี่ เก็บคือเก่าแล้วครับ ปลาหยังก็ได้ <laughs> ยกสะดุ้งไปยกสะดุ้งมาเห็นปลานี่ครับทุกคน ปลาหยังบุ ผมบ่เคยเห็นปลานี่จักเทื่อนี่ ปลาแข่บ่ ปลาแข่น้อยบ่ ตัวลายๆ ครับ เงี่ยงคมๆ เด้พุ้น โอ้ย ปลาอีสังบุนี่ ก็เห็นไหม ปล่อย โอ้ย ทุกคน ตั้งเหิงตั้งนาน ถืกตัวนี้ก็คุ้มเท่านั้นตัวนี่นะ นี่ครับผม ปลาแดงครับ เอ้ย หรือว่าปลานางนั่นเองนี่ครับผม นี่ โอ้ย มันๆ ครับ ลงไปแล้ว ปลากำลังเริ่มครับ ถืกแล้วทุกคน ปลาขาวเนาะครับ คันยกได้บาดละโตละโตนี่ผมก็ โอ้ยละ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ แต่ว่ายกมันบ่ค่อยถืกแล้วเนี่ย ก็เลยบ่ได้ถ่าย คนไปอีกแล้ว ปลาอีเป๋ครับผม นี่ เฮานี่ค่อยตักเอาอย่างเดียวเด้ เห็นว่ามันได้ไวๆ บ่แม่นง่ายเด้อครับนี่ ยกจนเมื่อยพุ้นเด้อนี่ ถืกตัวหนึ่งนี่ ไม่ธรรมดานี่ นี่ นี่นะครับผม ปลาอีเป๋ครับ เก็บชั่ว ลงไป ลงไป ปลาแดงตัวที่สองครับ หรือว่าปลานางนั่นเองครับผม ตัวอย่างใหญ่ อุ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว ปลาแดงตัวที่สอง หรือว่าปลานางนะครับ ตัวอย่างใหญ่นะครับทุกคน นี่ครับผม ไม่ถืกสะดุ้งครับ เก็บครับผม มาอีกตัวทุกคน <laughs> นั่งท่าบักเหิงหนึ่ง ก่อนมันสิมาได้ โอ้ เอ้ย บ่ว่ากันเนาะครับ มื้อนี้เนาะ มันบ่มันคือมื้อนั้นเด้อครับ มื้อนี้ นั่งท่าบักเหิงหนึ่งเด้อนี่ครับ ธรรมดา <laughs> อีกตัวหนึ่งครับ นั่งท่า เอ้ย เฮานี่เป็นคนตักอย่างเดียวเด้อ <laughs> เบิ่งเอานี่ครับ นี่ปลาขาวเนาะครับผม นี่ครับผม ปลาขาว ปลาขาวซอยจุ๋มพุ้นนะ สองตัวครับ ตัวน้อยกับตัวใหญ่ ปลาเก๋ <laughs> เหิงๆ สิถืกเทื่อนึงได้นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ เอ้ย นี่ครับผม อาจสิบ่ม่วนบ่มันคือมื้อนั้นเด้ ยกเอา ยกเอานี่ <laughs> น้ำขึ้นหลายซื่อๆ เด้มื้อนี้ แต่ว่าบ่ถืกหลาย เอา ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ เอ้ย ปึ๊บ จุ๋มพุ้นนะ มาอีกแล้วครับทุกคน ปลาขาวนะครับผม <laughs> นานๆ จะมาตัวหนึ่งนะครับผม <laughs> อย่าเบื่อกันเนาะครับเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆ นี่แหละครับผม นี่จัดเต็มครับ สามตัว โอ้ ตั้งโดนตั้งนานเนี่ยเพิ่งมานี่ มันเพิ่งมานี่นะ ได้สามตัวนี่เพิ่งมาเนี่ย สาม มันเพิ่งมา เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน เห็นไหม ของมันก็นี่เนาะ เก็บบ่ได้ โอ้ย เบิ่งกันไปยาวๆ เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ โอ้ย น้ำก็แห้งๆ เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ น้ำแรงมากนะวันนี้ ปลาก็บ่ถืกเด้อครับ ได้สองตัวครับ มานี่ รู้ว่าเห็นบ่ เห็นไหม ปลากระแตบนะครับ หรือว่าปลากระเดิด หรือว่าปลากระดีนั่นเอง นี่เนาะทุกคน ยกตั้งนานนี่แหม โอ้ เนี่ย ยกตั้งแต่เหิงแต่เซ็น ถืกเหิงๆ ถืกบาดหนึ่งเนาะครับ นี่ อันนี้ปลานางหรือว่าปลาแดงนั่นแหละ มันก็สิมี นี่ ตัวนี้ก็น่าสิเป็นอีไทย ปลาขาวอีไทยนี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็ปลาขาวสร้อยเนาะครับ เหิงๆ ถืกเทื่อหนึ่งเด้นี่ ตักได้ครับ ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปหาเบิ่งปลาเนาะ ตึกสะดุ้งแต่เช้าๆ ตั้งแต่น้ำอยู่พู้น น้ำอยู่พู้น ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาพี้แล้วนี่ ปลาบ่ได้หลายนะ มันประมาณโลนี่แหละ แต่ก็คุ้มอยู่ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆ เนาะครับ นี่มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ อยู่เด้ ปลาอีไทย ปลาขาวสร้อย ปลาแดง ปลาอีเป นี่นะ ก็คุ้มอยู่ครับ เดี๋ยวลุ้นยาวๆ ครับคลิปนี้ น้ำขึ้นบ่หยุด ปาดโตทุกคน ได้เส้นแต่เหิงได้นี่ <laughs> โอ้ยเนาะ ปลาอีเปกับปลาขาวเนาะ เอ้า มันเกาะอีสังมันน่ะ ดึงออกเนี่ย ติดเงี่ยงมันครับ โอ้ นี่เนาะครับทุกคน ถืกเรื่อยๆ จังซี่ก็เป็นตาอยู่นี่นะ นี่ครับปลาขาวเนาะ ปลาอีเป๋ครับ ปลาอีเป๋ นี่ครับ ครับ ครับ ปลาอีเป๋ครับผม ปลาอีเป๋ครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ มือเดียวเนาะครับผม ก็ยังดีอยู่ เฮาบ่ได้ตึกสะดุ้ง เฮาถ้าเก็บอย่างเดียว ก็ล้มล้มล้ม ปลาขาวครับ ปลาขาว ถืกจังซี่กับม่วนอยู่แนวนี้ เฮาบ่ได้ตึกดอก คนอื่นตึก แต่เฮาม่วน นี่ครับผม อุ้ย ติดครับทุกคน ติดครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหม นี่ครับผม นี่ครับผม นี่ โอเคครับ มาเด้อครับ เก็บปลาสะดุ้งนำกัน แต่ว่าเฮาบ่ได้ตึกดอก คนอื่นตึก อุ้ย บ่รู้ว่าเห็นบ่ครับ นี่ครับ ปลาแดงหรือว่าปลานางนั่นเองครับผม อุ้ย ยอดครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับผม เราสิหยิบให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ นี่ครับผม นี่ ตัวอย่างใหญ่เด้อครับนี่